โอ้ มืดตื้อ อาทิตย์หายไปไหนแล้วเนี่ย พระอาทิตย์งอนแล้วพระอาทิตย์ดุลมาแทนแล้ว อ้าวบ้านใคร มืดอย่างนี้บ้างฝนตกแล้วตกหนักด้วย ท้องฟ้ามืดเลย โอ้ โอ้ว้าว อากาศเย็นลมพัดเย็น ราตรีหน้าร้อน คงจะตกหนักอ่ะเดี๋ยวดูแล้ว